สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 สวัสดีจากเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะ สวัสดีนะคะ จากชายฝั่งแม่น้ำอาเร่นะคะ จากเมืองมูรีบายแบน ทุกคนค่ะวันนี้แกรนนำบรรยากาศนะคะนำบรรยากาศดีๆนะคะนำเขาเรียกว่าคลื่นพลังงานนะคะ พลังน้ำพลังลม พลังธรรมชาติสีเขียวนะคะ ที่สะอาดสดใส มาให้เพื่อนๆนะคะ เนาะวันนี้นะคะ เราคุยกันทั้งวันถึงเรื่องการทำสมาธินะคะ ทุกคนเนี่ยทุกคนรู้ไหมคะว่าการทำสมาธิ มันไม่จำเป็นต้องไป นั่งที่วัดที่ สถานปฏิบัติธรรมนะคะ สมาธิถ้าพวกเราเข้าใจสามารถทำได้ทุกที่นะคะเนี่ยเหมือนการว่ายน้ำนี่เหมือนกันนะคะ ก็เป็นการทำสมาธิเช่นกันนะคะ ครูบอกเลยว่าการทำสมาธิเนาะ สร้างพลังให้จิตของเรามากนะคะ เพราะมันคือเขาเรียกว่ารูปแบบการทำสมาธิแบบ เคลื่อนไหวนะคะทุกคน การเดินนะคะ การเคลื่อนไหว การวิ่งการทำต่างๆ เมื่อเรานะคะ จิตของเราอยู่กับเราเองนะคะ เรามีสติเนาะ ไม่คิดฟุ้งซ่านนะคะ จิตเป็นสมาธิ ก็ทำให้เกิดพลังจิตที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน บางครั้งคนเราไม่รู้ตัวนะคะ ว่า เนี่ยการที่เรานะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ เดินป่าเดินเขาอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมเห็นคุณผู้หญิงกำลังว่ายกำลังนั่งนะคะ มองน้ำนะคะ มองสายน้ำ หรือเขาเห็นตัวปลาอย่างนั้นนะคะ ก็ เป็นสมาธิเช่นกันนะคะ ทุกคนค่ะดังนั้นเนาะ เนี่ยค่ะครูอยากจะ บอกต่อ เพื่อนๆทุกคนนะคะ เรา พยายามเขาเรียกว่าสร้างพลังให้จิตเนาะสร้างพลังให้กาย แล้วชีวิตของเราจะเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ มองอะไรก็มองไปในทางที่บวกๆสำหรับคลิปนี้แกรนไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย